ราศีสิงห์นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหลงไหลคุณ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะชวนเพื่อนชาวราศีสิงห์นะคะ มาค้นหากันว่าใครจะมาหลงไหลคุณนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมเนาะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้หรือว่าของใครก็ได้นะคะ พลังงานก็อาจจะสลับตัวตน ระหว่างคุณกับเขาก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานตัวตนของเขากันจ้า คนคนนี้ สองเหรียญค่ะ สองเหรียญ คนคนนี้จะเป็นคนธาตุดิน ราศีมังกร ราศีกัน หรือว่าราศีพฤษภก็ได้ เหมือน โอ้เครียดเหมือนกันนะ เหมือนชีวิตเขาค่อนข้างเครียดนะคะ ช่วงเนี้ย คนที่มาหลงไหลคุณเนี่ยนะคะ ค่อนข้างเครียด ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของ การเงินนะคะ สี่ถ้วยค่ะ เหมือนกับชีวิตของเขาว่ามันหาทางออกไม่เจอ มันไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ The High Priestess มันอึมครึมนะ มันอึมครึมนะคะ ค่อนข้างดูมีอะไรให้คิดเยอะนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ร้ายลึกเหมือนกันนะ ร้ายลึกเหมือนกัน คิดลึกร้ายลึกอาจจะแบบ เงียบๆด้วยนะคะ เป็นคนเงียบๆแต่ว่าค่อนข้างที่จะร้ายลึกอ่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย พระราชินีถือเหรียญมาละ เป็นคนเงียบๆร้ายลึก เป็นคน ขี้กังวลนะคะ แล้วก็ เหมือน เรียกร้องความสนใจเก่งด้วยนะ เป็นคนแบบเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พระราชาถือดาบ แล้วก็เป็นคนที่ บางครั้งคำพูดคำจาของเขาเนี่ย คืออาจจะทำให้คนไม่ค่อยชอบได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดจา ถึงจะเป็นคนเงียบๆ แต่ถ้าพูดขึ้นมาก็คือทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเจ็บปวดได้นะคะ ทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเนาะ The Hierophant ค่ะ เป็นคนเงียบๆจริงๆ แต่ว่าภายนอกเนี่ยจริงๆคนก็ดูเชื่อถือเขานะ เขาเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือคนหนึ่งเลยนะคะ สำหรับคนอื่นที่มองเข้ามานะคะ เจ้าชายถือเหรียญ จริงๆเขาเป็นคนชอบหาเงินนะ เจ้าชายถือเหรียญเนี่ย เขามีความสามารถหลายอย่างในแล้วก็หาเงินเก่ง เพียงแต่ว่าเงินที่เขาได้มาเนี่ย2เหรียญมันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก เงินที่เขาได้มาค่ะ รู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยพอใช้นะคะ7ดาบค่ะ เขาเป็นคนซีเรียสนะคนนี้ นะคะ7ดาบ เป็นคนเก็บความลับเก่งหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นความลับของตัวเขาเองอ่ะเขาจะเป็นคนเก็บความลับเก่ง นะคะ ไม่ค่อยแพร่งพรายเรื่องส่วนตัวหรืออะไรไง ให้ใครได้รู้อะนะคะ ให้ใครได้รู้ The Moon เป็นคนขี้กังวลนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของ คำพูดติฉินนินทานะคะ เรื่องที่ชาวบ้านเอามาพูดเขามักจะเก็บไปเครียด คือเป็นคนเครียดๆเนาะ คนที่จะมาหลงไหลเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ของเรานะคะ และบางทีอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเพ้อฝันในโลกส่วนตัวของตัวเอง เขาจะเป็นคนคิดเยอะ คิดเพ้อฝันไปหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะ นี่คือตัวตนของเขา ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เขาหลงไหลคุณนะคะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ของเรา 5ถ้วย โอเค1ดาบ มันเหมือนกับว่า เขาผิดหวังหรืออกหักจากความรักมานะคะ แล้วเขามาเจอ1ดาบ เขามาเจอคุณอะมันเหมือนเป็นคุณอะมันเหมือนทำให้เขาลุกขึ้นสู้หรือลุกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งหรือ มันทำให้เขารู้สึกพอใจTemperance ขึ้นมาด้วย มันทำให้เขารู้สึกเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้เขารู้สึก เปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเรียก Temperance คือการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองและเดี๋ยวจะเรียกร้องความสนใจให้อยู่ในสายตาเพื่อนให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นเขาอยู่ในสายตาด้วยนะคะ7ไม้เท้าค่ะ7ไม้เท้า เขารู้สึกว่าในการเข้าหาคุณนะ ค่อนข้างจะต้องต่อสู้มากพอสมควรนะคะ แต่เขาจะ ทำทุกวิถีทาง และเขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ จะทำทุกวิถีทาง6เหรียญค่ะ เขาจะต่อให้เขาไม่มีเงินนะ ดูสิตัวของเขายังเป็นเงินหมุนอยู่เลย แต่กลายเป็นปรากฏว่า6เหรียญเขาจะเข้ามาเป็นสายเปย์ให้คุณนะคะ เข้ามาเป็นสายเปย์อาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินก็ได้นะ แต่เขาจะเป็นเข้ามาในสายเปย์ความมีน้ำใจการช่วยเหลือนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาดีเขาน่าเชื่อถือได้เนาะ เขาดีเขาน่าเชื่อถือได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขากำลังพยายามทำ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ2ไม้เท้า นะคะ เขามองว่าคุณกับเขาอะค่ะคือคน ที่จะร่วมเดินทางกันไปได้ ที่จะสร้างชีวิตกันไปได้นะคะ แล้วเขาก็มองทิศทางไปไกลละนะคะ ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าคนที่ดูซีเรียสซีเรียสพอมาเจอความรักเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่จริงจังในความรักนะคะเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้เป็นคนที่ทุ่มเทให้เราก็ได้นะคะก็ลองพิจารณาเปิดใจดูแล้วกันนะคะ ยังไงก็ตามอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์แชร์ดีๆให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ